โอ้ย ได้มาจังสิเนาะค่ะ ได้ตำบักถั่วกับผัดหมี่แซ่บๆ คือสิไม่แห้ง เย้
เจ้าสิวิ่งนะ วิ่งนะ
ตำบักถั่วนะคะ ฮะ โอ้ย โคกเพื่อนดิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวครูต้อยพาสวบนะคะ วันนี้นะคะ สิตำบักถั่วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกค่ะ ลุงนายนะคะ อุ้ย ส่วนผสมเพิ่นกับเป็นตาแซ่บแฮงค่ะ ผลิตจากปลาไส้ตัน ปลากะตักนะคะ นี่ อุ้ย 100% นะคะพี่น้อง และที่มาซิกเนเจอร์ก็คือว่ามีส่วนผสมของข้าวคั่วค่ะ นัวทุกเมนู แกงอ่อมเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย แกงเปอ แกงหน่อไม้เด้อค่ะ อีสานบ้านเฮาต้องมีติดครัวนะคะ 1 ขวดนะคะ เพียงแค่ไม่กี่หยด แค่ไม่กี่ทัพพีนะคะ นัวทั้งหม้อค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าลุงนายค่ะ แซ่บค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ คุณครูต้อยสิตำบักถั่วสู่กินเด้อจ้าเด้อ พร้อมกับผัดหมี่นะคะ นี่ ผัดหมี่ค่ะ พี่ไม้ค่ะ เส้นหมี่พี่ไม้นะคะ พิเศษจังไหนคะ เส้นหมี่พี่ไม้นะคะ ผลิตจากแป้งข้าวเจ้าแท้ 100% นะคะ นี่นะคะ เพิ่นสิอิ่มน้ำอิ่มเนื้อนะคะ โดยเครื่องปรุงนี่เพิ่นสิดูดซึบดีแฮง อุ้ย ดูดซุปว่าซั่น ดูดซับนะคะ เครื่องปรุงนะคะ แซ่บนัวทุกเส้นทุกเมนูนะคะ ปรุงด้วยผัดหมี่พี่ไม้ค่ะ ของลุงนายเหมือนกันค่ะพี่น้อง ลองซิมมันเด้อค่ะ รับรองจะติดใจ เดี๋ยวครูต้อยสิปรุงแล้วก็สิซิมให้เบิ่งได้จ้าเด้อ มาแม่ คนลงโคงลงสากอยู่ไสคะ พร้อมชิมนะคะ
นี่แล้วค่ะ
เดี๋ยวผัดหมี่ เดี๋ยวตำบักถั่วก่อน ตำถั่วก่อนเลยค่ะ ตำค่ะ ส้มตำ ตำถั่ว ส้มตำ กันใส่กระเทียมไปอีกนิดหน่อย ใส่กระเทียมไปอีกนิดหน่อย ใส่พริกเล็กน้อย เอามาใส่ตำถั่ว ตำ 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 แซ่บนัวแน่นอนจ้า น้ำปลาร้าลุงนายเด้อจ้าพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลีค่ะ
เอามาตักถั่วลงเลยค่ะ
ตำพริกให้แหลก ใส่ถั่วลงไป หั่นถั่วนะคะ พอดีค่ะ ยั่วๆ พอบุบๆ นะคะ อย่าแหลกมากค่ะ โอเค นี่บ่คะ
เอามาอีกค่ะ หั่นมาเลย หั่นมาเลย
นี่ตำถั่วได้จ้ะ นี่ ตำถั่ว แต่ว่า น้ำปลาร้าลุงนายเด้อจ้ะตำถั่วตำแตง ส้มตำทุกเมนูนะคะ แซ่บนัวหมดจ้ะแค่ปรุงด้วยน้ำปลาร้าลุงนายจ้ะ นี่คือตำถั่วค่ะ โอเคค่ะ เอาเลยค่ะ
รอคนชิมรอคนชิม
โอเคค่ะ พี่น้องเด้อจ้าเด้อคันเห็นโต๊ะตะกอนอยู่ใต้ขวดนี่บ่ต้องตกใจเด้อค่ะมันเป็นข้าวคั่วเด้อจ้ะเขย่าขวดนะคะเพื่อให้น้ำปลาร้ากับข้าวคั่วเข้ากันนะคะเพิ่มความนัวความหอมความอร่อยค่ะ ต้องมีติดครัวนะคะต้องมีติดครัวนะคะ ง่ายๆนะคะตอบโจทย์สำหรับแม่บ้านรุ่นใหม่นะคะ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะแค่เปิดขวดก็แซ่บนัวทุกเมนูจ้า
น้ำปลา
น้ำปลา
นิดนึง
ใส่น้ำปลาน้ำด้วยจ้าส่วนผสมหลักก็ต้องใส่ด้วยจ้าค่ะนิดหนึ่งนะคะ
นิดนึง
น้ำตาลทรายบ่จ้านิดนึงจ้า
นิดนึงนิดนึงช้อนหนึ่ง
ค่ะ
ชูรสใส่แล้วนิดนึง
ค่ะผงนัวบ่ค่ะโอเคค่ะ มาค่ะ นางเอกของเฮาจ้า ไม่เค็มมากค่ะ ใส่ไปเลยจ้า ใส่หลายแสบหลาย ค่ะหอมๆเลยจ้าเด้อ หอมค่ะพี่น้องหอมหอม
ช้อนหนึ่งชิมดู ขอช้อนหนึ่งค่ะ
ไงคะ
นะชิมค่ะ
จะชิมให้ดูนะคะชิมเบิงจ้ะชิมเบิงค่ะนี่ค่ะ
น้ำลายไหล ไงคะกลมกล่อมเปรี้ยว เค็มไหม
แซ่บค่ะบ่คาวค่ะพี่น้องสำคัญคือว่าบ่คาวค่ะแล้วก็แซ่บนัวนะคะ
การันตีนะ
ใช่ค่ะ
ได้แล้วใช่ไหมเค็มนัว ขาดอะไรมั่งคะ
confirm ค่ะลุงนายแซ่บเวอร์อีหลีจ้ะ
จานมาค่ะ ใส่ถ้วยนี่เลยนะคะ
หอมแล้วนะคะ
หอมแล้วค่ะไปให้คุณยายชิมยายหลอด อันนี้ออเดิร์ฟวันนี้นะคะ นี่แคบหมูป่ะ โชว์หน้ากล้อง โชว์หน้าตาหน้ากล้องหน่อย
อร่อยค่ะ คุณครูต้อย confirm นะคะลุงนายแซ่บนัวข้าวคั่วหอมหอม